สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bedaart หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Fairy Tail นะครับผม และตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นหน้าต่างของผมแล้วนะครับ มันขึ้นเป็น Fairy Quiz นั่นเอง ซึ่ง Fairy Quiz นี้นะครับจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ และ Fairy Quiz นี้ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับ ซึ่งผมอ่าเป็นตัวละครที่มีเลเวล เจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้เลเวลเซิร์ฟน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีนะครับผม ซึ่งถ้าเลเวลเทียบเท่ากับเลเวลเซิร์ฟหรือว่าสูงกว่าเลเวลเซิร์ฟนะครับ การได้ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ มันจะได้น้อยกว่าคนที่อยู่ในระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ ขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผมจะได้ อี เอ็กซ์ พี จาก Fairy Quiz เท่าไหร่นะฮะ มา มาเริ่มคำถามแรกกันเลย ใครคือ Exceed เพศเมียในกิลด์ Fairy Tail คำตอบนั่นก็คือชาวนั่นเองนะฮะ ใครตอบไวกว่าผมนะครับ ลองตอบเล่นๆ หรือตอบในคอมเมนต์ก็บอกกันได้นะครับว่าตอบเร็วกว่าผมกี่ข้อนะฮะ ใครคือ Dragon Slayer จาก Phantom Lord ก็ต้องเป็นกาซิลนะฮะ อ่านคำถามไม่จบก็สามารถตอบได้นะฮะ อ่า ผมจะผมคิดคำตอบออกผมก็จะพูดออกมาเลยนะครับ ใครคือกิล Dragon Slayer รุ่นสองใน Fairy Tail ก็คือลักซัสนั่นเองนะฮะ Dragon Slayer รุ่นสองก็คือฉีดลาคาม่าเข้าไปนะฮะ ใครคือคนที่กาซิลหลงรักก็คือเรวี่นะครับ เรวี่ โอเค ต่อมาครับไล่ใครออกจากกิลก็ไล่ลักซัสนะฮะ โอเคครับ คำถามที่หกครับ ครึ่งทางผมก็ได้สามแสนแล้วนะฮะ มังกรฟ้าคำรามชื่อท่าของใครต้องเป็นเวนดี้อยู่แล้ว คงไม่ใช่ลูซี่คำรามแล้วนะฮะ คำถามที่เจ็ดใครคือจอมเวท Fairy Tail ที่สามารถกินไฟได้ก็ต้องเป็นนัตสึดรากุมิลนะฮะ คำถามที่แปดมาเลยมาเลย ใครคือแฟนของจูเบียต้องเป็น เฮ้ย ไม่ใช่ กดผิด เมื่อกี้มันเป็นแฟนเก่าใช่ไหม แฟนเก่าก็ต้องเป็นไอ้รักไอ้ <laughs> ใช่ไอ้ซาลาบันเดอร์ปลอมเว้ย แฟนเก่าจูเบีย แต่อ่านไม่จบไง นี่แหละข้อเสียของการอ่านไม่จบ เป็นไงล่ะทุกคนเห็นเห็นข้อผิดพลาดหรือยัง ใครที่ชอบแอบเข้ามาบ้านลูซี่พร้อมแฮปปี้ก็ต้องเป็นนัตสึนะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้คือข้อเสียนะครับ ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับทุกคน คือจอมเวทผู้ใช้ลมในแฟเอ๊ะจอมเวทผู้ใช้ เวททลาย อ่า เวททลาย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแฮปปี้แล้ว อยากเล่น อยากเล่น โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ตอบ Fairy Quiz เสร็จแล้วนะฮะ อ่า ทุกคนคงกำลังสงสัยนะครับว่าทำไมเอลซ่าตามผมนะฮะ ซึ่งผมนะครับ เมื่อวานนะครับได้เคลียร์ดันหลักนะครับ เป็นดันหอคอยที่สู้กับเจรานะครับ เสร็จแล้ว และบทต่อไปนะครับ เป็นบทของหน่วยเทพอสนีบาตนะฮะ ก็คือลักซัสนั่นเอง และเอลซ่าก็ได้ตามเรามานะครับ เราไปทำ quest หลักกันเล็กน้อยนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะว่า quest หน่วยเทพอสนีบาตนั้นเป็นอย่างไรนะฮะ เจอเอเวอร์กรีนแล้วตามเนื้อเรื่องเลยนะครับ เอเวอร์กรีนจะปะทะกับเอลซ่านะฮะ แต่ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า ขออนุญาตเข้ากลุ่มนะครับผม
ここから先は通さん。
全身体能力上昇。
สำหรับผมนะครับ มุมมองของผมผมเป็นทีมตีหมู่นะฮะ เห็นไหม ฮิโรชิมะเป็นแทงนะครับ แล้วโอลูซี่โดนหนักเลย ลูซี่นะฮะตีหมู่ ยูกิโนะก็ตีหมู่นะฮะ
開け、双魚宮の扉、
ผมเลยเลือกใช้ตัวล็อกเป็นยูกะนะฮะที่จริงผมมีเอเวอร์กรีนนะครับ แต่เอเวอร์กรีนมันมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้กลายเป็นหินเหมือนลูซี่ แล้วซึ่งถ้ากลายเป็นหินเหมือนลูซี่อ่ะ มันจะตีไม่เข้านะฮะ ดูอีกฝั่งตีลูซี่ผมไม่เข้าแล้วนะฮะ ตอนนี้ อันนี้ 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 เหมือนลูซี่จะใช้ อ่า ใช้ท่าโจมตีไปนะครับ แล้วก็โดนเอเวอร์กรีนล็อกนะครับ แต่จะเนื่องจากว่าผมอ่านเงื่อนไขของเอเวอร์กรีนเนาะ เหมือน เหมือนว่าถ้าโดนตีอ่ะ มันจะล็อกหนึ่ง turn ปะ น่า
開け、
มันควรจะหายไปแล้วนะฮะ
双魚宮の扉、
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าทำไมมันถึง โอเค แต่ข้อดีของลูซี่ก็คือ เมื่ออยู่ในสถานะล็อกนะฮะ หรือว่าสถานะใดก็ตามนะครับ สามารถชาร์จท่าดวงดาวที่สุดยอดออกมาได้นะครับ คือ ยูเรโมเรเทรียนะฮะ ท่านี้เอง ชาร์จได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะหิน สถานะโดนผนึกนะครับ
開け、天秤宮の扉、ライブラ。
นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตรวจสอบ อ่า ตรงไหนวะ เอเวอร์กรีนแป๊บหนึ่งนะฮะ ต้องมีข้อมูลนะ ตรงนี้ก็ปล่อย auto ไปเลยนะ
ここから先は通さん。
ทุกคนก็มาดูเอเวอร์กรีนพร้อมกับผมเลยก็ได้นะครับ Stone Eye นะ นานสอง turn ใช่ไหม แต่ว่า นี่ไง นี่ไง จากเวทเยอะกว่าเวลาที่ แปลว่า
天秤宮の扉、
แว่นแห่งโชคมันไม่ได้บอกว่าหนึ่ง turn นะ
ライブラ。
ก็คือสอง turn ของ Stone Eye นั่นแหละ แต่ว่า ข้อเสียใหญ่ของมันก็คือทำอะไรไม่ได้เนาะ ผมตีหมู่อยู่ละ ผมก็เลยแบบ เออ หรือว่ามันจะเหมาะกับตีหมู่วะทุกคน ใช่ไหม หรือว่ามันจะเหมาะกับตีหมู่วะ เช่นตัวนั้นก็ตีเราไม่ได้ ถึงเราจะตีตัวนั้นไม่เข้าก็ไม่เป็นไร เคลียร์ตัวอื่นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวเดียวอะ ถ้าเป็นตัวเดียวเว้ย แล้วไปตีตัวที่โดนหินใน turn นั้นอย่างเงี้ย คือแบบตายเลยนะ หรือว่ามันเหมาะกับตัวตีหมู่วะทุกคน เออ แต่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันไม่เข้าอะ ผมเลยเล่นยูกะนี่แหละ อ่า เรามาเล่นเนื้อเรื่องกันสักเล็กน้อยนะฮะ จนกว่าผมจะสู้ไม่ไหวนะ หรือจนกว่าสักพักนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าคลิปยาวเหลือเกินนะครับ ผมจะพยายามทำให้คลิปนี้เป็นสิบนาทีนะครับ
全身体能力上昇。
<laughs> ไม่เกินนั้นนะ เดี๋ยวน่าเบื่อ
開け天下地球の扉。
หรือว่าใครอยากได้คลิปนานๆก็บอกกันได้นะครับผม นี่นะครับ เล่นเนื้อเรื่องไป ลุยเดี่ยวฮะ ลุยเดี่ยว สัตว์เลี้ยงผมถอยมาใหม่นะครับตัวนี้ แต่ว่าอัพได้แค่ normal สองเองนะฮะ ขึ้น normal สามไม่ได้สักทีนะ ขึ้น normal สองแล้วมีสี่ skill นะครับ
開け宝瓶宮の扉。アクエリア。
ถ้าขึ้น normal สามแล้วมีสี่ skill ได้นี่คือนะฮะสัตว์เลี้ยงเรา อ่ะแล้วตอนนี้วันรับมือของผมนะครับ
開け双魚宮の扉。
มันอยู่ที่เอ่อ
ピスケス。今
กี่วันวะ
直しますから。
วันเนี้ย ได้ลักซัสนะฮะ
開け獅子宮の扉。
ลักซัสสิบชิ้นเว้ย แล้วพรุ่งนี้จะได้เอลซ่าอีกสิบชิ้น แล้ววันมะรืนนะฮะ ก็จะได้สัตว์เลี้ยง ซึ่งอยู่ในคลาสเดียวกับน้องเป็ดน้อยตัวนี้นะฮะ นี่นี่ตัวนี้เลย
開け双魚宮の扉。
เดี๋ยวผมรอ อ่าโค่ยนะฮะ โค่ยเป็นปลานะครับ โค่ยเป็นปลานะ ไม่ใช่เป็นหมีข้างหลังนะฮะ
全身体能力上昇。
เป็นปลานะ ปลาที่ถูกจับอะ แต่ก็แปลกนะจะตีทีนึงโอ้โห สู้ไม่ไหวนะฮะ บิ๊กสโลนะ อืม สู้บิ๊กสโลไม่ไหวนะครับ ปล่อยเอสนะฮะ โห ตีหกพันเลยเหรอ แรงมากเลยนะครับ ก็คือบิ๊กสโลไม่ได้โหดมากนะ <laughs> แต่ลูกน้องมันนะโหดมากเลยนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้พ่ายแพ้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปเคลียร์ใหม่นะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำ Fairy Kiss ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แล้วก็ของแถมนะฮะ มารู้จักกับ Evergreen เล็กน้อย <laughs> แล้วก็ดู quest อ่า มันเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้อะแต่ว่าเป็น quest ของ Laxus นะครับ เกี่ยวกับ อ่า ทีม อสนีบาตนะฮะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าถึงไม่ได้ตังค์แต่ผมก็ต้องการกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อทุกคนนะฮะ เพื่อผมเองด้วย เพราะว่าผมชอบทำคลิปคลิปนะครับ ผมอาจจะทำคลิปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากให้ผมพัฒนาไปทางไหนก็สามารถบอกกล่าวกันในคอมเมนต์ได้นะครับ งั้นวันนี้สวัสดีครับ